King Power เข้าใจนักเดินทาง เดินทางอุ่นใจ ปลอดภัยไปกับกรมทางหลวง ฉีดชน สาม เวลาออร่ามาเต็ม เอเซนต์น้ำแร่บริสุทธิ์ผสมทองคำแท้ ยี่สิบสี่ เค มีจำหน่ายแล้วที่ King Power และร้านจำหน่ายสินค้าชั้นนำ หรือติดต่อทาง ไลน์ Action Face Mist กลับมาติดตามชีวิตต้องสู้ของคนเปลี่ยนโลกกันต่อครับ ว่าชีวิตเกษตรกรของสองพี่น้องคู่แกร่ง เอมและแทน แห่งสวนแทนใจไร่ดอกเหงื่อนั้น เริ่มต้นกันอย่างไร และผ่านมาจนถึงปีนี้ การทำเกษตรของพวกเขาได้เติบโตและพัฒนาเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรบ้าง เริ่มต้นจากน้องแทนก่อนครับ เขาได้เริ่มพัฒนาพื้นที่ แปด ไร่ของครอบครัว ซึ่งเป็นพื้นที่แคบแต่ยาว ทำให้น่าสนใจว่าแทนต้องปรับพื้นที่เพื่อแบ่งโซนในการทำเกษตรอย่างไร และจริงๆแล้วพื้นที่แบบนี้มันมีข้อดีข้อเสียอย่างไร
ก็ข้อดีของที่นี่ก็คือ มันเป็นทิศที่เป็นทิศเหนือกับทิศใต้ครับฉะนั้นเวลาตะวันตกตะวันออก ก็จะออกแบบพื้นที่ง่ายครับ
โจทย์แรกในการทำเกษตรของแทนคืออะไรครับ
ก็ผมมีโจทย์ขึ้นต้นก็คือทำข้าวให้ เพียงพอกับหนึ่งปีของครอบครัวที่เรากินครับคือทำเรื่องข้าวเป็นหลักแล้วก็มาออกแบบเรื่องน้ำให้เพียงพอกับ พื้นที่ที่เราจะปลูกพืชจากนั้นพื้นที่ที่เหลือก็เป็นโคกครับ
เห็นว่าสระข้างหลังนี้ขุดมาก่อนที่แทนจะเริ่มทำเกษตรแล้วใช่ไหมครับ
ก็สระลูกนี้ที่เห็นก็คือ ขุดตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับแล้วพ่อก็ปลูกต้นไม้ไว้แล้วก็ ทำแค่นี้ครับก็คือ ไม่ไม่ได้ทำอะไรมากกว่านี้ จนมาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ผมเริ่มมีแนวคิดเรื่อง เกษตรทฤษฎีใหม่ ก็เลยคุยกับพ่อแม่ว่าอยากจะขอปรับเปลี่ยนพื้นที่ให้เป็น โคกหนองนา ปลูกพืชผสมผสานอย่างเงี้ยครับ แต่มาลงตัวตอนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ก็คือปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เราเริ่มมีเงินทุนเพื่อที่จะมาพัฒนาพื้นที่ก็เลยเอาเงินทุนก้อนแรกมาขุดสระเพิ่มเป็นลูกที่สองนะครับ
ไปดูกันครับว่าสระลูกที่สองหรืออีกความหมายหนึ่งก็คือสระลูกแรกที่แทนเก็บเงินเพื่อขุดเพิ่มต่อจากสระของพ่อนั้นจะเป็นอย่างไร
ครับนี่คือสระลูกแรกที่เรา เริ่มต้นนะครับก็คือตอนนั้นก็คือ ครอบครัวมีเงินอยู่ประมาณ สามหมื่น บาทครับก็เลยขอ อ่าใช้เงิน สามหมื่น บาทมาขุดสระลูกนี้ครับแล้วก็เอาดิน ที่ขุดมาทำเป็นโคก แล้วก็ตั้งใจจะปลูกป่าครับ แล้วก็ปลูกต้นกล้วยเป็นพืชพี่เลี้ยงครับตรงนี้ก็คือปลูกป่าทิ้งไว้ก่อนต้นไม้โซนนี้ยังยังใช้ประโยชน์ไม่ได้นะครับ แต่หลักๆก็คือเราได้กินกล้วยครับเป็นกล้วยน้ำว้าในหมู่บ้านเนี่ยครับพันธุ์พื้นบ้านก็มีแล้วก็เป็นพันธุ์ ปากช่องห้าสิบก็มีครับพอปีที่สองที่เรา มีเงินเก็บ เราก็มาลงทุนเรื่องระบบน้ำครับ อันนี้เป็นระบบน้ำโซลาร์เซลล์นะครับเป็นชุดสี่แผ่นก็คือผม มีความรู้เรื่องอิเล็กทรอนิกส์เนาะแล้วก็ด้วยความเป็นหลานของช่างดำครับก็เลย ได้นำความรู้แล้วก็ได้ อุปกรณ์ จากช่างดำนะครับมาในการติดตั้งโซลาร์เซลล์ ชุดนี้ก็คือเป็นชุดที่ ใช้สูบน้ำ ใน ระบบทั้งสวนนะครับตอนนี้ก็จะใช้ชุดนี้ใช้ในการขับปั๊มตัวนี้ครับปั๊มตัวนี้เป็นปั๊มหอยโข่งครับก็คือใช้ในการสูบน้ำจากบ่อ แล้วเราก็ไปรดน้ำในในสวนของเราครับ แต่ปั๊ม ของเรามีสองปั๊มนะครับในระบบโซลาร์เซลล์ที่เราใช้จะมีอีกปั๊มหนึ่งอยู่ฝั่งนี้นะครับ อันนี้จะเป็นปั๊มบาดาลนะครับก็คือ ด้วยความที่บางทีสระเราเล็กอะครับบางบางครั้ง เวลาเราดูดน้ำแล้วน้ำเราจะหมดนะครับเราก็จะใช้ บาดาลในนี้ในการเติมน้ำลงไปครับ แล้วก็น้ำในบาดาลก็จะเป็นน้ำที่เราจะใช้ในการ อาอาบน้ำครับ
เมื่อขุดสระเพื่อทำโคกหนองนาและทำระบบน้ำเพื่อใช้ในการเกษตรโดยใช้พลังงานโซลาร์เซลล์ตามแบบช่างดำแล้ว แทนก็ลงมือปลูกต้นไม้ ปลูกพืชผสมผสานในพื้นที่เพื่อเตรียมสร้างอาชีพที่ยั่งยืนครับ แต่เห็นแทนบอกว่าปีนี้เราลดการทำเกษตรในพื้นที่นี้ลงเพราะอะไรครับ
ก็ปกติที่เราวางแผนไว้ก็คือเราจะมาทำเกษตรที่นี่แหละครับ แต่ด้วยปีนี้ วิถีชีวิตยังไม่เต็มร้อยกับการเกษตรครับ ก็เลย ไปพัฒนาที่สวนหลังบ้านที่นู่นเป็นหลักก่อนตอนนี้ครับก็ตอนนี้ที่ทำหลักๆในที่นี่ก็คือทำโครงสร้างที่เป็นโคกหนองนาไว้ แล้วก็รออีกสักปีหน้าปีหน้าน่าจะ ลงตัว ก็จะมาพัฒนาสวนที่นี่ครับ มีเวลาให้สวนที่นี่มากขึ้น หลักๆที่นี่ก็คือ จะเป็นเรื่อง อ่าในการทำเกษตรในช่วงฤดูฝนเป็นหลักก็คือการทำนาแล้วก็ปลูกพืชผักตอนช่วงฤดูฝนครับ
จากปีแรกที่ปรับพื้นที่จนมาถึงปีนี้มีอะไรที่พัฒนาเปลี่ยนแปลงไปอีกบ้างครับ
เงินเงินทุนในปีที่สามก็เอามาพัฒนา ในการขุดคลองไส้ไก่ครับก็คือจุดประสงค์ในการขุดคลองไส้ไก่หลักๆก็คือผมอยากได้ดินเพื่อที่จะทำโคกฝั่งนู้นนะครับ เพราะว่าเวลาน้ำหลากเข้ามาครับ ถ้าเราไม่ทำโคก ป้องกันน้ำสารเคมีไว้ น้ำสารเคมีก็จะเข้ามาที่สวนของเราครับก็เลยขุดคลองไส้ไก่เพราะว่ามันเป็นการลงทุนที่ผมรู้สึกว่ามันถูกที่สุดถ้าเทียบกับการซื้อดินมาถมก็เลยเลือกที่จะขุดคลองไส้ไก่ แล้วก็ทำโคกฝั่งนั้นให้ใหญ่ๆแล้วก็ได้มีน้ำในการใช้ การเกษตร ทั่วสวนนะครับด้วยความที่ปีนี้เราไม่ได้มีเวลาดูแลเต็มที่เนาะฉะนั้นพืชที่เราปลูกไว้ก็คือเป็นพืชที่สามารถ ทนแรงได้ก็อย่างเช่นนี่ครับมะเขือพวงนี่ครับ แล้วก็พวกมะเขือ กระเจี๊ยบ อันนี้ก็กะเพราอย่างเงี้ยครับ ก็เป็นพืชที่สามารถทนแรงได้ แต่พืชบางอย่างก็ ต้องยอมรับว่า เขาตายครับผม เพราะว่าเราไม่ได้มีเวลาดูแลเต็มที่
การทำเกษตรแบบไม่ต้องเหนื่อย โดยออกแบบพื้นที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุด คือหลักในการทำเกษตรของน้องแทนครับ แต่เนื่องจากปีนี้เขาลดการทำเกษตรในพื้นที่นี้ลง และไปเน้นทำสวนหนึ่งไร่ที่บ้านแทน เราตามไปดูสวนเกษตรผสมผสาน ซึ่งเป็นแหล่งเก็บเมล็ดพันธุ์ของครอบครัวนี้ด้วยกันต่อเลยครับ
ในหนึ่งไร่ในนี้ก็คือ เราจะเปลี่ยนเป็นส่วนของเมล็ดพันธุ์ทั้งหมดนะคะแต่ว่าเราจะเริ่ม เปลี่ยนเป็นโซนๆค่ะแต่ว่าในตอนนี้ก็คือมันยังมีต้นไม้ที่เราปลูกทิ้งไว้อะ รวมอยู่ด้วยค่ะ ก็คือ ก็คือเดี๋ยวเราจะพาไปดูสวนข้างในนะคะต้นนี้จะเป็นต้นกีวีอะค่ะที่ ปลูกมาแล้วสองปีค่ะแต่ยังไม่ให้ผลผลิตค่ะว่ากีวีจะใช้เวลาประมาณห้าปีค่ะ ถึงจะมีผล ก็ยังไม่รู้ว่าที่ ที่บุรีรัมย์จะปลูกได้ผลไหมอันนี้คือทดลองปลูก แล้วก็ต้นนี้เป็นมะม่วงหาวมะนาวโหค่ะ ก็คือปลูกสองปีก็ให้ผลแล้วค่ะ ก็คือตอนนี้เราทำการตัดแต่งเสา ใหม่ให้เขาเจริญเติบโตใหม่ค่ะค่ะแล้วก็อันนี้เป็นผักหวานบ้านนะคะ ตัวนี้เป็นผักหวานบ้านก็จะมีให้ผลช่วง เดือนพฤศจิกาเดือนธันวาค่ะก็ให้ผล เก็บเมล็ดพันธุ์ได้ปีละครั้งค่ะอันนี้ อันนี้เป็นอัญชันค่ะ อัญชันสีขาว ค่ะอันนี้ปลูกในประมาณ สี่เดือนก็ เริ่มเริ่มให้ผลแล้วค่ะ ให้ติดฝัก ตัวสีม่วงนี่ก็คือเขาจะให้สารแอนโทไซยานินนะคะ ก็คือช่วย ต่อต้านอนุมูลอิสระอะไรเงี้ยค่ะแต่ถ้าสีขาวนี่ก็คือช่วยบำรุงหัวใจการดูแลบำรุงพืชนะคะก็คือหนึ่งก็คือรดน้ำทุกวันช่วงเช้าค่ะวันละครั้งหรือถ้ามีเวลาก็สองครั้งค่ะแล้วก็ให้ปุ๋ยก็คือที่สวนใช้ปุ๋ยคอกอะค่ะคือปุ๋ยขี้วัวขี้ควาย ในพื้นที่บ้านนะคะคือตั้งใจทำเป็น เอ่อ เรียกว่าเรียกว่าตู้เย็นตู้เย็นหลังบ้านก็จะมีส่วนของเป็ดเข้ามาเพื่อที่จะเราจะได้กินไข่อะค่ะ ก็เลี้ยงเป็ดไว้แล้วก็ทำคอกเป็ด แล้วเราก็จะเอาพวก เศษ พืชนะคะพวกที่เราตัดแต่งเอามาโยนให้เขาเขาก็จะกินผักกินอะไร ก็เป็น ได้ปุ๋ยด้วยค่ะเราก็จะได้ปุ๋ยจากคอกเป็ดด้วย ตอนนี้ที่ปลูกได้สองเดือนแล้วก็คือเป็นผักโขมค่ะมีผักโขมแดง ที่เราปลูกไว้ แล้วก็มีผักโขมลายอยู่ด้านหลังค่ะ อันนี้คือเป็นผักโขมแก้วค่ะอยู่โซนนี้แล้วก็จะมีส่วนของผักโขมลาย ค่ะ อันนี้ก็คือปลูกไว้ได้สองเดือนแล้วค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะพามาดู ผักเสี้ยนนะคะ อยู่ตรงนี้ค่ะตัวนี้ก็คือเอาทำเป็น ผักดอง เนี่ยคือผักเสี้ยนสองเดือนก็ จะได้เก็บเมล็ดพันธุ์แล้วค่ะ เดี๋ยวต่อไปไปดูผักชีไทยค่ะ อันนี้เป็นผักชีไทยค่ะที่ปลูกไว้ ก็คือหลังจากที่เหลือกินเราก็ปล่อยให้เขาออกดอกค่ะ เพื่อที่จะเก็บเมล็ดพันธุ์ต่อไปเดี๋ยวจะพาไปดู ส่วนของสลัดนะคะแล้วก็มี ผักกวางตุ้ง ตอนนี้กวางตุ้งให้ เมล็ดพันธุ์แล้วค่ะแต่ว่ายังไม่แกะ เรายังเก็บไม่ได้ ก็คืออันนี้ก็เหลือจากที่เราทานนะคะเราก็ปล่อยให้เขา ได้เติบโต
ช่วงหน้าเอมจะพาเราเก็บเมล็ดพันธุ์ด้วยกัน ซึ่งช่วงที่เรามากันนี้ นอกจากมะระขี้นกที่พร้อมจะให้เก็บเมล็ดพันธุ์แล้ว ยังมีพืชอะไรอีกที่พร้อมให้เก็บเมล็ดพันธุ์ได้ต้องรอติดตามชมในช่วงสุดท้ายครับ